ISUZU D-Max ยกสูง เกียร์ออโต้ ปี สิบแปดจุดเก้า ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อย ไปคิดดูเอา ว่าผ่อนถูกไหม ราคาขายเต็ม ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปุ่มสตาร์ทนะจ๊ะ เอาง่ายๆนะ พูดภาษาชาวบ้านนะครับ พูดแบบตรงๆเลย ตัวเตี้ยกีธรรมดาขายอยู่ สี่เก้าเก้า ผมขาย cab ยกสูงตัวท็อป กุญแจปุ่มสตาร์ท ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท กับตัวนี้ ISUZU D-Max หนึ่งจุดเก้า HiLander Zprestige ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ดูไฟหน้า แอล อี ดี แล้ว Daylight แล้วไฟตัดหมอก หน้าหน้าใหม่แล้ว สวยมาก ล้อแม็ก แม็กห้าง นะครับ ยาง Bridgestone ใหม่ดอกล้นปียี่สิบเอ็ด สี่เส้น บันไดโคตรสวย นี่ดูประตู มือจับโครเมียม ภายในเป็นเบาะหนังน้ำตาลนะครับ เบาะหนังน้ำตาลสวยมากนะครับ Open Cab นะ Open Cab ตะเข็บข้างเดิม นะครับ เปิดให้ได้ดูหมดนี่ ต้องเปิดให้ดูหมดอย่างนี้ เพราะว่า คุณจะได้รถดีรถสวย ถ้าซื้อจากที่นี่แน่นอนแล้วครับ แม้แต่กระบะเราก็คัดที่คุณภาพ เราไม่ใช่ซีโซซื้อรถ เราเน้นที่คุณภาพดูแม็ก โอ้โหรถสะอาดสะอ้านสีบรอนซ์เงิน นะครับแม็ก liner สวย กล้องหลัง นะครับ Zprestige นะครับแม็ก liner อ่ะมาดูท้ายดีได้เลย โคตรสวยเลยตะเข็บข้างหลังเดิม ขวาเดิมซ้ายเดิม อือหือ สุดในรุ่นเบอร์หนึ่งประเทศไทย นะครับ ดีแม็กบันไดข้างสวยๆ หรูๆนะครับ นี่ดู นี่ Prestige นะครับ cruise control พวงมาลัย multifunction นะครับกุญแจปุ่มสตาร์ทนะครับนี่ดูปรับวิทยุปรับไอ้ปรับปรับกระจกคงกระจกข้างพับได้หมดแล้วนะครับ ส่วนเกียร์เป็น พี อาร์ เอ็น ดี นะครับ ก็สามารถเป็น manual ได้นะครับ แล้วมาดูตบท้ายด้วยตะเข็บข้าง เดิมเหมือนเดิม เรายังคง signature ของเราว่า ยังไงเราก็จะต้องขายรถเดิม ใครจะขายรถอะไรผมไม่สนใจ ผมขายรถเดิม นะครับ Open Cab นะครับ Smart Cab นะครับ Highlander นะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท น็อตเดิมทุกจุด ขวาเดิมซ้ายเดิม ไล่ห้องเครื่องช้าๆ ชัดๆ ไป ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อย นะ ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บแวตน็อตหน้าเดิม นะครับ ถ้าซื้อรถแนะนำให้ซื้อรถสวยนะครับ ซื้อรถเน่าก็ราคานี้ ซื้อรถสวยก็ราคานี้ มาซื้อกับผมดีกว่าได้รถสวย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์ ออกรถศูนย์บาท ตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปี หนึ่งหมื่นโลทุกคันในร้าน รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บแวต ชอบไม่ชอบแบบนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปแต่ถ้าโดนใจโอนจองมาจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บแบบจอง สองหมื่น ไปเทสได้รถกัน ปิดได้ไหมล่ะ มาเดี๋ยวพี่ช่วยอ่ะปิดไปก่อน เออมา ปุ่มสตาร์ท non stop นะครับไมล์หนึ่งแสนโลนะ นะครับไมล์หนึ่งแสนโลเกียร์ออโต้นะครับเครื่องดีเซล นะเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลนะครับ นะวิทยุเป็นหน้าจอ touch screen แล้วนะร้อยปงร้อยแปดนะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า เห็นไหมครับชัดเจนนะเล่นวิทยุได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดิส ยู เอส บี iPod เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับกล้องถอย กว้างใหญ่ไพศาลนะครับปะเราจะลุยกันแล้วเกียร์ออโต้โอ้โห นี่ test ศักยภาพให้ดูเลย โอ้โหพี่ โหขับดีว่ะ โหขับดีเลยอะนะครับใช้ได้ยาวๆบอกได้คำเดียวใช้ยาวๆใช้ยาวๆไป นะครับไม่ได้ใช้สั้นๆนี่เขาเรียกใช้ยาวๆ นะครับปีรถปี สิบแปดจุดสิบเก้า พี่ใช้ได้อีกสิบปีอะเอาไปทำมาหากินอะนะครับและรถกระบะพวกนี้เนี่ยถูกพี่ดูดิออฟโรดคือผมบอกให้ฟังนะคือรถกระบะพวกนี้พี่ไม่ได้ต้องไปหาเงินให้เขาเขาหาเงินดูแลตัวเขาเองอยู่แล้วรถกระบะ นะครับ เขาทำเงินด้วยตัวเขาเองแล้วพี่มีหน้าที่ขับอย่างเดียวนอกนั้นเดี๋ยวเขาเขาคนจ่ายค่างวดรถเอง นะผ่อน แปดพันเจ็ดร้อย พี่ได้งานสามรอบก็ก็ก็ได้ค่าผ่อนแล้ว อ่ะถูกป่ะ งานสามรอบรอบละสามพันนะได้ค่าผ่อนแล้วอ่ะ แคบอ่ะ ถูกไหมเออเอาไปเถอะไปทำมาหากินกัน นะครับ ไปทำมาหากินนะจ๊ะ โอ้โห ไม่สุดจริงไม่แน่นจริง ไม่เอามาขาย อืม อือหือขับดีว่ะ สวย อ่ะปกติมอไซค์วินเขาอยู่ที่ไหนอะ ตรงนี้เหรอ ตั้งแคมป์มอไซค์วินตรงนี้เหรอแล้วมันจะได้ไงเนี่ยมันมันติดอะ ชาวบ้านชาวช่องก็ ไอ้นี่ตายเลยนะครับมาได้เลยนะศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะ โอ้ยมาไม่ถูกก็พิมพ์ Google Map Tiger Used Car หรือว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือเจอกันได้เลยให้ลูกให้หลานท่านทำให้ก็ได้ถ้าท่านทำไม่เป็นนะ นะครับมาได้เลยร้านเปิดทุกวันหรือว่าจะจองซื้อขายออนไลน์ก็ได้ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้อยู่แล้วขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับไม่เก็บแวตจริงๆ อือหือ ออกไม่ได้เหรอ เอา แต่กล้องนั่งหลังตั้งออกไม่ได้ นะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวเด้อ นะครับออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปีหนึ่งหมื่นโลทุกคันในร้านรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่นไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตคันนี้ขายให้ห้าหนึ่งเก้า ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก หก หกหวังจะได้เจอกันที่ Facebook Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับบ๊ายบายจ้า